รายการอยากรู้
ถามกู GURUTAIYA ค่ะ
สำหรับตัวรูปภาพด้านหลังนะคะ ที่คุณพี่เห็นเลยก็คือ แม็ก Hummer 9 นั่นเองสำหรับตัวนี้คือกว้าง 8 ครึ่งนะคะ 6 รู 139 นั่นเองบอกเลยว่าดีงามแน่นอนเนาะ
ออฟเซ็ตอยู่ที่0
ใช่ออฟเซ็ต0นะคะสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าสวย เพราะตัวเนี้ยทางของ Hummer เนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง Hummer 8 Hummer 3เนี่ยก็บอกเลยว่าเราจัดโปรหลายโปรโมชั่นหลายโปรโมชั่นมากๆและยิ่งตัวเนี้ยบอกเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้
ใช่ ใช่
ยิ่งตอนนี้ยิ่งเปิดตัวมาใหม่ รายใหม่สวยๆพันแกร่งของเราเลยนะคะก็เลยว่าต้องมานำเสนอมาฝากพี่ๆเลยจ้าวันนี้มีทั้งหมด2สีนั่นเองค่ะ
ใช่
มีสีดำแล้วก็สีเทานั่นเองนะคะพี่อย่าง
ใช่
และตอนนี้ต้องบอกตัวนี้ยังไม่มีใครจัดนะพี่บอกเลยว่าถ้าพี่เข้ามาจัดคนแรก
เราจะถ่ายลงรีวิวแบบสวยๆงามๆให้เลย
ติดต่อน้องไนท์มาหรือน้องเอวามาบอกเลยว่าแค่ใส่แม็กชุดนี้คนแรกไนท์บอกเลยว่าไปที่ไหนใครไม่มองให้ถีบหน้าน้องเลย
ใช่ อ่า
สวยกรุบแน่นอนจากคุณพี่สาวงั้นเราวันนี้นะคะ น้องไนท์จับคู่ยางมาทั้งหมด6ตัวนะ
อืม
แต่ว่าเรามาเริ่มตัวแรกเลยดีกว่าว่า
อ่า
ยางคุณสมบัติเอาจริงทำไมเหตุผลว่าทำไมต้องมาพูดคุณสมบัติของยางแต่ละยี่ห้อให้คุณพี่ฟัง
คืออยากจะให้พี่ๆเลือกให้คู่กับแม็กของคุณพี่แล้วก็การใช้งานที่มันตรงกับความต้องการ
ใช่ ใช่ ถูกต้องค่ะและอย่างหนึ่งก็บอกเลยว่าคุณจะเลือกแม็กสวยๆทั้งทีคุณก็ต้อง
เลือกยางดีๆที่ควรคู่ควรกับคุณพี่อ่ะ
ใช่ถูกต้องไหมไม่งั้นมันจะเข้ากันได้ไงใช่ไหมคะคุณพี่
ใช่
งั้นเราไปพบกับตัวแรกเลยดีกว่าพี่วา
จ้ะจัดไปกับตัวดอก AT 700 นะคะสำหรับตัวรุ่น Maxxis นะจ๊ะตัว Maxxis นะคะรุ่น AT 700 ตัวนี้บอกเลยว่าเขาทำมาเฉพาะ รถกระบะนะคะแล้วก็สายออฟโรดนะคะตัวนี้แล้วเขาก็มีลักษณะเด่นก็คือว่าเขารับน้ำหนักได้ดีมากนะคะสำหรับดอก AT เอาเน้นบรรทุกนะสำหรับพี่ๆที่ใครอยากใส่แม็กตัวนี้แต่ต้องบรรทุกด้วยต้องใช้งานด้วยจัดไปเลยนะคะกับตัว Maxxis AT 700 ค่ะเพราะว่าเขารับน้ำหนักได้
ใช่
1-2 ตันเลยนะคะคุณพี่เยอะมาก
โอ้บอกสุดจริงจ้ะแล้วต้องบอกเลยว่าตัวหน้ายางเขาออกแบบความคล่องตัวสูงสำหรับตัว
ใช่
AT 700นะพี่แล้วต้องบอกเลยว่าเน้นความทนทาน
ใช่
ง่ายๆคือเนื้อหน้ายางเนื้อยางบอกเลยว่าของเขาแข็งแกร่งแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการทุรุกันดารขนาดไหนบุกป่าลุยโคลนแค่ไหนก็เอาอยู่สำหรับ
ใช่
AT 700นะคะ
แล้วก็ยังรักษาระยะเบรกได้ดีด้วยทำความในขณะที่ทำความเร็วเนี่ยตัว
อ่า
Maxxis ตัวนี้ก็รักษาระยะเบรกได้ดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ใช้บรรทุกใช้อะไรหนักๆอย่างเงี้ยแนะนำเลยว่าเป็น Maxxis AT 700 ค่ะ
กรุบ
ใช่กรุบๆส่วนตัวถัดไปค่ะตัวนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้งานของเลนโซ่นะคะทำผลิตเองดูแลการผลิตเองทุกขั้นตอนเลยนะคะตัวนี้ก็คือพี่
RT 07
นะคะตัวนี้บอกเลยว่าเขามีลักษณะเด่นไม่ว่าจะเป็นลายพรางที่มันแตกต่างกับ ลายของยี่ห้ออื่นแล้วนะคะ ตัวนี้เลนโซเขาทำมาไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวนะ ตัวที่มันเป็นดอกลายพรางนี่สามารถใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ ไม่ว่าจะแก้มยางหรือว่าตรงหน้ายางที่เป็นลายพรางนะ เขาเอาไว้ตะกุยหน้าดิน หรือจะวิ่งบนทางเรียบก็ดีค่ะ ออกถนนลูกรังก็ตะกุยหน้าดินได้ดีไต่ขึ้นทางเนินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างๆนะคะสำหรับแก้มยางก็ใช้ประโยชน์ได้ดีด้วยค่ะ เพราะว่าดอกเขาเอาไว้ตะกุยข้างๆด้วยนะจ๊ะ
อืม
ตัวนี้นะคะมีค่า treadwear อยู่ที่ 400 คุณพี่ ถ้าใครมองหายางดีๆ ลายสวยๆนะคะ แล้วก็ ทนทาน
ใช่งั้นเราไปตัวต่อไปดีกว่าสำหรับ Hankook RS11
ตัวนี้ก็ไม่พูดถึงไม่ได้อีกนะคะ ตัวนี้ผลิตจากประเทศเกาหลีนำเข้ามาใช่เป็นแบรนด์เกาห่ลีเขารับประกัน
แบรนด์เกาหลีนั่นเองใช
อันเนี้ยรับประกันแน่นอนว่าเรื่องความนุ่มเงียบไม่ว่าจะเป็นดอก HT AT นะคะ เขารับประกันเรื่องความนุ่มเงียบอยู่แล้วนะคะ
สำหรับตัว RS11 นะคะพี่โปรโมชั่นเหมือนที่ Maxxis AT 700 เลยให้ราคาเท่าเดียวกันนะคะอยู่ที่ 23,900 บาท
3,900 บาท
ราคานี้ยังไม่รวมหักเทิร์นนะคะ แล้วเราไปตัวถัดไปอย่างงั้นเดี๋ยวนี้ขอไปตัวคินโตะก่อนที่จะไปตัวรุ่นพี่แล้วกันนะคะสำหรับยางคินโตะนะคะพี่บอกเลยว่าเป็นที่สุดของยางออฟโรดคำว่าที่สุดของเขานี่หมายความว่าเป็นนวัตกรรมการทำยางออกมาเนี่ยเป็นของญี่ปุ่นนะพี่เป็นนวัตกรรมของญี่ปุ่นนั่นเองดูด้านบุกตะลุยได้ทุกสถานการณ์ต้องย้ำเลยว่าออกแบบมาเพื่อรองรับการขับขี่ที่ดุดันสมบูรณ์สมบัตินั่นเองพี่สำหรับคินโตะไคจูนะราคาชุดนี้อยู่เพียงแค่
ได้เลย
24,900 บาทพร้อมแม็ก Hammer 9 ตัวนี้ไปเลยนะจ๊ะพี่แบบสวยๆนะยางขนาดยาว
จัดไปงามๆ
265 76 แล้วต้องบอกเลยว่ายางคินโตะไคจูของเขาเนี่ยผลิตเฉพาะไซส์เนี่ยพี่ 265 76 มันถึงเป็นอะไรที่แบบมาตรฐาน 2 มันเป็น standard ของเขาเลยบอกเลยว่ามาตรฐาน เชื่อมั่นมั่นใจปลอดภัยแน่นอนจ้าราคา 24,900 เท่านั้นนะคะพี่ราคานี้ยังไม่รวมหัก turn จ้าสำหรับอีกตัวหนึ่งนะคะพี่เป็นยาง BF Goodrich ใครๆก็รู้จักพี่เขาอยู่แล้วพี่เขาคือ number one นะยาง BF เปลี่ยนลงทุนครั้งหนึ่งเปลี่ยนไปทีเนี่ย
ใช้ยาวนาน
แสนโลใช่แสนโลแสนโลได้เลยบอกเลย แล้วบอกเลยว่าเนื้อยางเขามีสูตรพิเศษที่เสริมสร้างความทนทานต่อการสึกหรอนั่นเองพี่ไม่ว่าเป็นการฉีกขาดแก้มยางเขาจะมีความแข็งมีโครงสร้างที่แบบมีใยแบบรายละเอียดยิบย่อยทำให้แบบมีการแข็งทนการหลุดลอกของดอกยางเนี่ยบอกเลยว่า เลิกคิดไปเลยสำหรับตัวรุ่นพี่อย่าง BF KO2 นั้นราคาเพียงแค่นะพี่ 39,900 บาทนะ
ถูกเวอร์
ราคานะพี่พร้อมแม็กตัวนี้เลยนะ Hammer 9 นะและน้องต้องบอกเลยว่า ยางทั้งหมดวันนี้นะที่พี่เห็นราคาตามนี้นะคะตามไพนี้นะราคาพวกนี้คือราคาโปรโมชั่นนะไม่ต้องตกใจ แล้วในต้องบอกเลยว่าราคาทั้งหมดเนี้ยเป็นราคาพร้อมติดตั้งนะ พร้อมใส่พร้อมถ่วง
เอาเป็นว่าราคาเนี้ยจบครบทุกรายการ
จบพี่ไม่ต้องมาถึงปุ๊บว่าเจ็บเก็บยิบย่อยไม่มีนะจ๊ะครบทุกอย่างนะ
ไม่มีค่ะ
แถมแม็กตัว Hummer 9เนี่ยเพิ่งเปิดตัวสวยๆ สดๆ ร้อนๆนะ สวยงามตามท้องเรื่องแน่นอน สนใจแม็กยางตัวไหนเป็นพิเศษ หรือสนใจเฉพาะยางนะ สามารถยกหูโทรพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าถ้าขับผ่านนะเราก็อยากแวะเข้ามาก่อน
มาเทียบก่อนได้มาทำราคาลองเช็คดูก่อนก็ได้ค่ะไม่ซื้อวันนี้ไม่ว่าวันหน้าพี่ต้องอุดหนุนพวกหนูแน่นอน
ใช่ แล้วต้องย้ำเนาะว่าร้านเราตั้งอยู่เส้นศรีนครินทร์นั่นเอง
เออ
ระหว่างซอย 11 ถึง 43 นะคะ ก่อนถึงห้างซีคอนประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะคุณพี่สำหรับพี่ๆคนไหนสนใจ
อืม
ทักหรือโทรหาน้องไนท์น้องวาได้เลย สำหรับวันนี้พวกเราสองคนความจริงต้องขอตัวลาไปก่อนนะ และอย่าลืมเจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมาเราพร้อมสู้ทุกราคานะคะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ